สำหรับนัทนะคะ หรือว่าสำหรับเราๆนะคะทุกคนกลัวหมามากนะคะการโดนหมากัดค่ะทุกคน อารมณ์เขาจะเป็นยังไงเขากลัวนะคะทุกคนย้ำอีกทีว่ากลัวไม่ได้เกลียดนะคะทุกคน ฮัลโหลค่ะทุกคน พบกับนัทอีกแล้วนะคะในช่อง Diary Journey ค่ะ วันนี้นะคะนัทจะพาทุกคนนะคะมาสถานที่ออกกำลังกายกันค่ะทุกคน แต่ไม่ใช่สำหรับนัทนะคะ หรือว่าสำหรับเราๆนะคะทุกคน เป็นสำหรับ น้องหมาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่ Dog Park ค่ะ ก็ตามชื่อเลยนะทุกคน ก็เป็น park สำหรับน้องหมานะคะทุกคน ซึ่ง park นี้นะคะก็เป็น park ให้สำหรับน้องหมาเนี่ยได้มาออกกำลังกายนะคะ ได้มาพบปะสังสรรค์แล้วก็ เจอกับน้องหมาตัวอื่นๆกันนะคะทุกคน งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามีอะไรให้น้องหมานะคะ ได้เล่นแล้วก็ได้ออกกำลังกายกันบ้างนะคะ คือต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่านัทเนี่ยเป็นคนที่กลัวหมามากนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องเล่าค่ะทุกคน ตอนที่ในช่วงประถมนะคะทุกคน คือนัทเนี่ยมีประสบการณ์โดนหมากัดค่ะทุกคน ซึ่งเป็นหมาที่เราเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นะคะ ก็ไม่เชิงว่านัทเลี้ยงเอาไว้นะคะ เป็นพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ซึ่งบ้านก็อยู่ติดกันนะคะทุกคน เขาเลี้ยงหมาเอาไว้ใช่ไหม แล้วคราวเนี้ย อยู่ๆวันหนึ่งอ่ะหมาเนี่ยก็มากัดนัทเฉยเลยทุกคน ซึ่งนัทก็ไม่รู้นะคะว่านัทไปทำอะไรให้น้องหมาเนี่ยโกรธหรือว่าไม่พอใจหรือเปล่า แต่ว่าน้องหมากับนัทเนี่ยคือโตมาด้วยกันแล้วก็ รู้จักกันเล่นด้วยกันตลอดเลยนะทุกคน ก็หลังจากนั้นนัทก็เลยมีอาการแบบว่ากลัวน้องหมานะคะ กลัวนะคะทุกคนไม่ได้เกลียดนะคะทุกคน แล้วก็เวลาที่แบบว่ามีคนเขาพาน้องหมาไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเดินผ่านเราก็เหมือนแบบเซฮัลโหลทักทายน้องหมาใช่ไหมทุกคน เจ้าของเขาก็บอกว่าโอเคจับได้นะแตะได้เล่นได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเองซึ่งกลัวหมาอยู่แล้วใช่ไหมเราก็บอกว่าโอเค ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าคือแบบว่าเรามันกลัวทุกคน อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะคหสต คือแบบว่า น้องหมาแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีความรักเจ้าของอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน ซึ่ง เราเป็นคนแปลกหน้าเราก็ไม่รู้ว่าน้องหมาตอนนั้นน่ะอารมณ์เขาจะเป็นยังไง เขาอาจจะแบบว่าไม่พอใจอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็มากัดเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นการเหมือนแบบ ป้องกันตัวเราเองที่แบบว่าไม่ให้ไปคลุกคลีกับน้องหมามากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นความกลัวนะทุกคน กลัวนะคะทุกคนย้ำอีกทีว่ากลัวไม่ได้เกลียดนะคะทุกคน โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมรอบๆ dog park กันเลยดีกว่านะคะ park สำหรับน้องหมานะ หมาเนี่ยชีวิตแบบว่าดีๆนะคะ มี park ให้แบบว่าเป็นส่วนตัวให้เล่นด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวนัทจะโชว์นะคะว่า เดี๋ยวนัทจะให้ทุกๆคนดูนะคะว่า ใน park เนี่ยเขามีอะไร ที่น่าสนใจแล้วก็มีจุดอันไหนที่ให้น้องหมาได้ฝึกได้เล่นกันด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนเป็นท่ออย่างหนึ่งนะทุกคนเพื่อให้น้องหมาไม่กลัวนะคะ ก็ มันจะเข้าได้อีกทางหนึ่งแล้วก็ทะลุออกมาอีกทางหนึ่งนะคะ ฝึกให้น้องหมามีความกล้านะคะ ซึ่งท่อเนี่ยจะมีอยู่2ท่อนะคะทุกคน หรือไม่ก็ให้น้องหมาได้กระโดดนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะก็เหมือนให้น้องหมาได้วิ่งเล่น ทรงตัวนะคะทุกคน ก็นี่หลังจากฐานนั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็กระโดดมาฐานนี้เลยค่ะ เหมือนเป็นซีซอว์เป็นไม้กระดกเล่นนะทุกคน แล้วก็หลังจากฐานนั้นเสร็จนะคะ ต่อมาด้วยอีกฐานหนึ่งค่ะทุกคน มาก้าวกระโดดกันนะคะทุกคน วิ่งแล้วก็กระโดดลงนะคะทุกคน แล้วก็มาต่ออีกฐานหนึ่งเลยค่ะ อันนี้น่าจะแบบว่าซิกแซกนะคะทุกคน ให้น้องหมาได้วิ่งเล่น ฝึกความงงกันทุกคน มาอีกฐานหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะฝึกให้กระโดดขึ้นลงนะคะทุกคน นี่เป็นฐานลอดห่วงนะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็วิ่ง แล้วก็กระโดดลอดห่วงไปเลยค่ะทุกคน โอ้โห ดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นฐานให้น้องหมาได้ฝึกกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะคะทุกคนซึ่ง สามารถที่จะเปลี่ยนระดับได้ด้วยนะคะทุกคน หลังจากเล่นเหนื่อยแล้วนะคะ น้องหมาก็สามารถมาล้างตัวมาดื่มน้ำได้ตรงนี้นะคะทุกคน กลับมาขึ้นรถกันแล้วค่ะทุกคน ซึ่งข้างนอกคือลมค่อนข้างจะแรงนะคะ คือนัทไม่สามารถจะพูดอะไรได้เลย เพราะว่าลมแรงมาก ก็นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ นัทก็พาทุกคนนะคะ มารู้จักสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ให้น้องหมานะคะ ได้มาวิ่งเล่นแล้วก็ได้มาออกกำลังกายกันนะคะทุกคน ซึ่งขนาดน้องหมาเองเนี่ยยังมีที่ออกกำลังกายเลยทุกคน คิดดูว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยน่าอยู่มากแค่ไหนนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนนัทก็ต้องไปแล้วค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัททำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามจนมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะทุกคน ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้ก็เป็นกางเกงที่นัทเพิ่งตัดเสร็จนะคะจำได้ไหมคะทุกคนที่เราไปที่สปอตไลท์กันแล้วก็ไปซื้อผ้ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นกางเกงที่นัทเพิ่งตัดเสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นของปลาน้อยแล้วก็กางเกงขายาวเนี่ยก็จะเป็นของนัทนะคะทุกคน